Run, shark, guard, guard, guard. Can you stop? I can't hear anyone.
วันนี้เดี๋ยวจะปล่อยให้
เด็ก
3 คนนะครับ แม่คอยช่วยดูเมนูจากออสเตรเลียเลย 2 เมนูนะครับ
สองเมนูที่เป็น
ผสมความออสเตรเลียลงไปอยู่ในนั้น
เป็นสูตรที่เราคิดว่าอร่อย
ทำไมถึงเป็นออสเตรเลีย
เพราะว่า
เพราะว่าอะไรแต่รู้ไหมออสเตรเลียคืออะไร
ประเทศ
เออประเทศออสเตรเลียมีอะไร
Kangaroo
เฮ้ย รู้นี่
มีอะไรอีก ควาย
ฮะ
Koala.
เออโคอาล่ารู้จักวอมแบทไหม
I don't know what that is.
วอมแบทเนี่ยหน้าตาคล้ายๆ หนูผสมกระต่ายเขาเรียกวอมแบทสัตว์นี่หลายอย่างในออสเตรเลียนะ เพราะออสเตรเลียเป็นประเทศและก็จะเป็นทวีปด้วยนะ ใหญ่มากนะครับ
เมืองหลวงรู้หรือเปล่า
เมลเบิร์นไม่ใช่เมืองหลวง เมืองหลวงออสเตรเลียก็คือออสเตรเลียซิตี้ไง
ออสเตรเลียซิตี้ไง
ซิดนีย์
พี่เล่นมุก
หน้าแดงเลย
ออสเตรเลียก็จะเป็นที่ที่หลาย ๆ คนไปเรียนต่อที่นั่นเยอะ นาวเองก็เคยไปนะปีหนึ่ง
4 เดือน
4 เดือนทำไมเมนูนี้เกี่ยวกับออสเตรเลียพูดกันตรงๆเลยนะครับ อันนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับออสเตรเลียตรงนี้ไงชีสแล้วก็ butter Allowrie เลยแท้รสเค็มนะครับอันนี้
อันนี้ก็จะเป็น Allowrie Cheddar Cheese Slice นะ
นี่เป็นแบรนด์ดั้งเดิมของออสเตรเลีย ประเทศออสเตรเลียเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะ เมื่อวัวนะครับได้กินอาหารที่ดีก็จะผลิตน้ำนมที่มีคุณภาพ แล้วก็มาทำชีสหรือว่าเนยพวกนี้ไงได้พูดเกี่ยวกับออสเตรเลียไปเยอะแล้วพอจะให้หนูหนูเริ่มเลยดีกว่า
แบ่งเป็นคุกกี้ก่อนดีกว่า คุกกี้นะคะ เราก็จะมี
Butter, egg, vanilla, sugar, flour,
แล้วก็อีกเมนูหนึง
Ham, bread, cheese, brown sugar, and butter.
เดี๋ยวเราจะมาทำคุกกี้ก่อนนะคะ เพราะว่าใช้เวลาในการแช่
โอ้นี่อะไร
You cut butter.
เราหั่นเป็นลูกเต๋าเป็นปะจริงปึ๊บไหวไหมโอ๊ย
ลองซิได้เปล่า เออ มันใกล้ได้แล้ว
อ่ะ 90
จินแบบทีละนิดไม่ต้องเป๊ะก็ได้
พอตวงเนยเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำตาลลงไป
The next step is we whisk with this, with the butter and sugar. Okay, how to turn on?
Hold the bowl, please.
We have to combine it. We have to put in the egg because it's gonna melt. We combine again. No, I want to stir this On.
ให้น้องถือน้องถือแล้ว
You stop for a second. Stop. Stop.
Vanilla. We put vanilla inside.
เฮ้ยหมดฟ้า
And then we stop and put baking powder and flour. All of it.
จับชามสิคะ
จับชามคนนึง
จับชามจับชามจับชาม
ไหว
จับชาม
เก่งมากเลยนี่มันต้องใช้แรงเยอะมาก
Whoa!
โอ้ยโอ้ยทำไง
แรงอ่ะ
ได้อยู่ ก็จะมีความเป็น dough และคุกกี้ dough
And we're gonna put the dough onto this.
โปะ
There we go.
เราไม่ค่อยได้ทำ butter cookie เนาะ
ให้มันแบนๆมันจะ ได้
We're going to make it really flat
เย็นง่าย
so
แล้ว ก็
it can be rolled easily.
โรลง่าย
ระหว่างที่เรารอ
นี่เอาไว้แช่ช่องแข็ง
We're gonna make ham cheese sandwich and put some butter.
เยอะมากเดี๋ยว
Ah! Wait, wait, stop, stop.
A little bit, not too much.
ก็ได้นะ
Yes, all right.
เออ
Put the butter on the bread. <laughs>
อะไรดูเนยเลยนี่
Wow, good job, Rainey. You're the best chef in the world. You're gonna be a famous chef when you grow up.
No.
I want to be a singer. You want to be a singer and a chef.
นี่เอาพูด That's why I sing all the time.
You're gonna be.
เราก็วางลงไปที่กระทะนะคะ Secret recipe ของเราจะโรย brown sugar ไปนิดหน่อย on top. Can you sing brown sugar like you sing?
Run, sugar, gar, gar.
ลูกคอสุดยอด Get me the cheese and ham. เราต้องเอา cheese and ham ready.
Rainy, do you remember?
อ่ะเอาชีสกับแฮมมา
You're the best. No, you're the best. We're the best.
ควรจะได้แต่ละอย่าง
อะไรนะ
We the best อยู่นั่นแหละ
อ่ะเอาชีสมา
You're the best. We are. Before we cook, we can try if it's yummy. Huh? Okay, exactly the same.
เราจะ flip แล้วนะ
สวยงาม
And now Mommy fix it.
<laughs> And
Ham, the most favorite. Ham.
another cheese.
Bread with some brown sugar and some cheese and a ham on top and some cheese. On top of the cheese. Plop! I think it's gonna taste like the amazing sandwich in the world.
อะไรนะ
I think it's gonna taste like the amazing sandwich in the world. Don't tell the gin. What? <laughs>
เสียงความกรอบ
It looks amazing!
โอ้อุ้ย
มัน
น่ากินน่ะ
อืม
อุ้ยอร่อยว่ะ ทำขายเถอะ
รู้ไหม secret คืออะไร
Secret ก็คือ
Sugar.
ไม่ใช่เชดดาร์ชีสจากออสเตรเลีย allowrie สิเฮ้ยอร่อยอ่ะมันกรอบด้วย
ที่คนทำ
ตอนอยู่ที่คนทำสิ่งที่ไม่ควรทำคือนอนกิน
เอาใส่
แต่ขี้เกียจลุกอ่ะ ทำขายได้ไหมลูก ได้ชัวร์เลยป่ะ
หอมเนย
อืม
นี่
Repeat after me. Gum, 20 thumbs up.
โอ้โห
We got it from the fridge now, <laughs> everybody.
นี่เราเอามาจากช่องแข็งตกนะคะ ไม่ต้องนวด แข็งไป
Mommy!
A few minutes later.
ของแม่เริ่มนิ่มแล้วพี่
Oh my gosh! What have I done to it? Oh, beautiful rainnie. I love it.
ลองดูก่อนนะ
ลงไปแล้วปั๊มให้เป็นรอย
Take it out. Take it out.
โอ้ย ข้อมือ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กด ลายคว่ำลงไป นี่ เย้
ช่วยนี่
Voila!
วาลา
ของจริง
ของพี่จิมบ้างสิเป็นเจ้าน้อยของเรา
ให้ดูนะคะ ความ
เตาเจงจ้ะ
เดี๋ยวตุ๊กจะเอาคุกกี้พวกนี้ไปอบที่บ้านแม่ตุ๊กที่ Family Garden ดีกว่า
วาร์ปมาที่นี่เฉย
วิบอยู่บ้านพ่อกับแม่เลย Are you excited to see the
ออกมาแล้ว
ครั้งแรกที่เด็กทำถือว่าโอเคมากเลยนะคะ จะบอกให้ว่าอันที่มันเป็น crumble อ่ะเรามีเศษๆแล้วมาปั้นบีบีกันอีกทีมันจะหน้าไม่เรียบ
มันเริ่มเย็นแล้ว
I didn't expect that.
นี่อยากทำไหม
Wow.
ฮึบ วาง หน้าตา ถึงเวลาชิมแล้วค่ะ
Definitely giving the date.
ขอชิม
ตาพ่อชิม
ชมลูกหน่อยนะเขาพยายามเยอะ
หอมช็อกโกแลตหอมเลย
นี่อร่อยนะเนี่ย
วิเคราะห์ดิยังไง
นี่ ลงมาดูตรงนี้
You know allowrie is good.
That's number one.
จับชามด้วยนะ จับชาม
เก่งมากเลยนี่มันต้องใช้แรงเยอะมาก Check it out.
You can try
แม่ช่วย นี่
Voila!
Voila. อ่ะเอาชีสมา
Why? We are.
เฮ้ยอร่อยมากไม่อร่อย
Yum.